สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้เราจะให้แม่ๆได้ดูคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปของอ้ายนกกับอ้ายนุ ทะเลาะกันหรือเปล่านะ
พี่น้อง บอสโนจะเลยจังมาให้หม้อเฮาเตยล่าโดนคักโดนเนี่ย
<laughs> เห็นหน้าก็ฮาแล้วนะฮะ
จะว่าฮอด8 โมงเช้าแม่มื้อนี้แม่มาให้เตยคักเตยแน่แท้ผมมาเงินคักแท้ นั่น
เนี่ย
บ่ฮอดหรอกค่ะมา
เดี๋ยวเงินเราก็มาตัวเนาะ
โอ้ยมาเงินคักแท้แม่ ขอถามแม่เถอะว่า รับงานจะได้จังให้เตยคักเตยแน่คักแท้นักดนตรีเขา ตีกลองเล่นดนตรีแต่ว่าเขาปวดขาปวดมือเบิด
อืม
จ้างมาเล่นเลยค่ะ
เขาจ้างมาเรียน
จ้างมาเล่นบ่ได้ให้จ้างมาทับทำบาย
อ่า
เขาจ้างมาเรียน
หน้าที่เล่นก็คือเล่นหน้าที่รับก็คือรับวุ่นวาย
จ้างมาเล่นจ้างมาเล่น
เอามันสิวุ่นวายอีหยังก็บอกว่า6 โมงเช้าแต่อันนี้ฮอด6 โมงเช้าแล้วก็แล้ว7 โมงเช้าแล้วก็แล้วจะว่าสิฮอด8 โมงไม่เล่นคักแท้
6 โมงเช้าแล้วก็แล้ว7 โมงเช้าแล้วก็แล้วนะ
เฮ็ดจังไดเนาะ
เอา
อยาก จะใส่กับไปนอนเงียบจะบ่ต้องรับดอก
อืม
เอาว่าอยู่เลย
ข้าแม่เหลือเจ้าของบ่ได้รับก็เว้าได้ตัวเนาะ
ไปรับก็ส่วนไปรับตัวฉันมีหน้าที่รับงานเนี่ยฉันมีหน้าที่คุยกับเจ้า
<laughs>
มันรับเท่าไหร่ล่ะเจ้าให้เล่นฮอด8 โมงขอถามแม่
35 35
เริ่มมันแล้วครับเริ่มมันแล้ว
35ก็ลองเบิ่งติ
35 35
เราเข้ามานมนี่นะ
แม่นนครพนม3
<laughs>
300,000
ฟาด
มันไก่เขามาตลบบุรี
<laughs>
เขามาตลบบุรีบัดนี้ว่างมือนึงก็เลย
เอาแม่เจ้าว่าเอาน้ำพระเจ้าคักแท้
ยังก่อน
คือเอาคักแท้
ว้ายเพิ่นให้เองเนาะฉันว่าไปเท่าใดเพิ่นก็ให้เท่านั้นก็แล้วแต่เพิ่นแล้วเพิ่นให้มาฉันก็ว่าเอาดู35
35
ป้า
เออเป็น9 โมงเช้ากับคุ้มนี่อะไรให้หลายปานนี้
แค่3,500
บ้าน35บ้านแขกเขานี่นะแม่
จ้างสัก 10 มื้อเลยนะครับ
แค่เขาเพิ่นหมื่นเงิน
เล่นสัก10 คืน 20 คืนเลยไหม
บอกว่ามาตั้งไกลว่าตลบบุรีค่าใช้จ่ายมันสูง
จัดไปเลยไหม
เออกับแม่อยู่เข้ามาจากไข่อีหลีก็ยอมรับขนาดมันเป็นแสนเบิดพี่น้องก็ยังคิดอยู่ว่าโอ้ยให้28
ค่าน้ำมันมันแพง
29สิเหลืออีหยังน้อสะดอกแล้วบ่นำซ้ำยังให้มาเรียนฮอด8 โมงเช้าก็เลยว่าสูนให้บอสลูกแห้งเลยตอนนี้คือสิให้เล่นสวยครับเล่นสวยเนี่ยครับใจสันนี่บัดนี้
ย่านเฮดเส้นคักแต่นอนะ บอสนุเรา
ธรรมดา
เจ้าไปเอาเงินไปบัด
ถูกจ้างมาเล่นบ้านแอดใช่ไหม3,500
มาแล้ว
นับไปบัดเงิน
เอาเพิ่นก็สิบ่ไว้ใจเจ้าภาพปานนั้นติเพิ่นก็สิบ่นับไปเฮาหรอกบ่ฉันก็เอามาแล้วนี่ เต็มกระเป๋านี่
ก็ไว้ใจอยู่ก็ถามมาไปนับมาละไปซื่อๆแม่
บ่ได้นับ
เอาก็คือบ่นับสักวันแน่
เอา
วันนี้ที่เอาให้เขาเอาไปเขาบัญชีมันสิครบบ่ครบจังไดก็คือบ่นับนับต้นอาเจ้าภาพเป็นหยังนับเงินน่ะนะ
<laughs> วุ่นวายมากเลย
นับเฮ็ดหยังเพิ่นสิบ่ไว้ใจเจ้าภาพขนาดนั้นเลยเหรอ
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเสียงวิหคนะครับ
เอา
เพิ่นเป็นผู้จ้างเฮาเฮาต้องไว้ใจเพิ่น เอาสิมานั่งไปนับต่อหน้าเพิ่นเพิ่นก็สิว่าเฮาบ่ไว้ใจเพิ่น
ต้องไว้ใจมันต้องไว้ใจนะ
ต้องเขาไว้ใจอยู
อ่าใช่
่ แม่นสมมุติว่าเพิ่นเป็นหมอลำนี่
เออ
เฮาเอาเงินไปจ่ายเพิ่นก็นับนำเฮาดิเดี๋ยวนี้
เออ
จะอย่ามาง่ายปานนั้นแม่แม่เจ้าก็นับสักก้อนได้เป็นหยังใส่กระเป๋าฝุ่นโอ้ยมันก็เทยมันยังใจ
มัน อืม อืม <laughs>
แต่ว่าแม่เพิ่นมาตาเล่า เพิ่นละได้กระเป๋าไหวมาเนาะ
พรุ่งนี้พ่อไปด้วยนะ
บ่อยากไปฮอดเพิ่นเอาถิ่มลงใส่
นิว
เพิ่นเอาถิ่มเงินลงใส่ให้เลยอันนี้เด้อเงินขายจ้างเพิ่นว่าจังซี่แหม
เจ้าว่าจังไดบัดนี้
จ้าขอบคุณค่ะหนูไปกันเด้อค่ะแกก็เลยถอยซองมาเลย
แล้วเราเอามานับบัดนี้นับเบิ่งข้อยสิเข้าไปเบิ่งกันอะไรสดพี่น้องคือเขาหลายคักหลายแน่คักแต่มื้อนี้ ป๊าดขนาด มันต้องเปิดกลุ่มนี่
อ่ะโอเคให้ดูกันแล้วนะครับ นี่ก็คือ ความม่วนนะ คักเนาะลูกชายกับแม่ <laughs> ฮ่าฮ่า ที่จ้างมาเล่นนะ3,500เลยนะครับ มาเล่นเลยนะ ก็คือจองไว้ปีหน้านะ3,500นะครับ ก็เฮฮากันไปนะ บางท่านก็บอกว่าหมูที่บ้านออกลูก เดี๋ยว เอื้อยสิจ้างมาลำเด้อ3,500 <laughs> บอสนุกก็ได้ นะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ35จะจ้างจักเดือนอยู่นะครับนะก็คือฮาๆกันไปนะกับเสียงวิหคนะครับนกพงศกรกับบอสนุเขาก็เล่นกันแบบนี้ปกติอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็เอาให้ดูกันละกันนะครับ ยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ